ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะจะเป็นการนำเสนอการลบในแบบที่สามนะคะ หรือในหัวข้อการลบตรงหลักนะคะ การลบตรงหลักหมายถึงการนำเลขหลักเดียวกันนะคะมาลบกัน โดยตัวตั้งของหลักหน่วยก็จะทำการลบกับตัวลบของหลักหน่วย ตัวตั้งในหลักสิบนะคะ ก็จะทำการลบกับตัวลบในหลักสิบนะคะ ลบกันไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะสำหรับหลักในการลบนะคะ มีด้วยกันทั้งหมดสามข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งตัวตั้งมากกว่าตัวลบ เราก็ทำการลบตามปกติได้เลยนะคะ ข้อที่สองตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ ค่าที่ได้นะคะ จะติดลบให้ใส่เครื่องหมายขีดบนนะคะ เครื่องหมายนี้เรียกว่าบาร์นะคะ บนค่าตัวเลขนั้นๆนะคะ เช่น สองลบห้า เท่ากับบาร์สาม หมายความว่าบาร์สามก็คือการติดลบสาม ห้าลบเก้า เท่ากับบาร์สี่ หมายความว่าบาร์สี่ก็คือลบสี่นั่นเองนะคะ ข้อที่สามนะคะ ค่าที่ได้จากการติดบาร์ต้องแปลงค่าให้เป็นเลขฐานสิบ โดยใช้หลักการทบสิบและทบเก้า ซึ่งค่าแรกทางขวาสุดถ้าติดบาร์ให้ทบสิบ ค่าที่ติดบาร์ที่อยู่ถัดกันไปทางซ้ายให้ใช้ทบเก้าและค่าที่ไม่ติดบาร์ที่อยู่ติดกับค่าที่ติดบาร์ไปทางซ้าย จะมีค่าลดลงหนึ่งเสมอ เช่น สอง บาร์สาม จะมีค่าเท่ากับ สิบเจ็ด เนื่องจาก สาม อยู่ทางขวาสุด ก็ต้องใช้หลักการทบสิบ เพราะฉะนั้นทบสิบของสามก็คือเจ็ด สอง อยู่ติดกับตัวเลขที่ติดบาร์ ดังนั้นค่าของสองจะลดลงหนึ่งก็เลยเป็น สิบเจ็ด นะคะ ดังนั้น สอง บาร์สาม ก็เลยมีค่าเท่ากับ สิบเจ็ด ต่อไปนะคะ สี่ สอง บาร์สาม บาร์ห้า แปลงให้เป็นเลขฐานสิบ เราก็เริ่มจากหลักหน่วยก่อนนะคะ หลักทางขวาสุด บาร์ห้า ดังนั้นเราก็จะใช้การทบสิบ ทบสิบของห้าคือห้า ตัวถัดไปนะคะ บาร์สาม ทบเก้าของสามคือหก สองนะคะ อยู่ติดกับตัวเลขที่ติดบาร์ ดังนั้นค่าของสองจะลดลงหนึ่ง ก็คือหนึ่งนะคะ สี่ไม่เปลี่ยนแปลงใดๆนะคะ ดังนั้นนะคะ สี่ สอง บาร์สาม บาร์ห้า ก็จะมีค่าเท่ากับ สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบห้า ค่ะ ถัดไปนะคะ หก บาร์เจ็ด หนึ่ง บาร์สอง บาร์หก ก็จะมีค่าเท่ากับนะคะ เราจะมาไล่ที่หลักทางขวาสุดนะคะ บาร์หก ก็จะใช้การทบสิบนะคะ ทบสิบของหกก็คือสี่ ตัวถัดมานะคะ ทบเก้าของสองก็คือเจ็ด ต่อไปนะคะ หนึ่ง ไม่มีบาร์แต่อยู่ติดกับตัวเลขที่มีบาร์ ดังนั้นค่าของหนึ่งจะลดลงนะคะ ก็เหลือศูนย์ เจ็ด เราก็จะเริ่มการทบสิบใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นทบสิบของเจ็ดก็คือสามค่ะ และหกก็จะมีค่าลดลงหนึ่งเป็นห้า ดังนั้นหกบาร์เจ็ด หนึ่งบาร์สองบาร์หกก็จะมีค่าเท่ากับ ห้าหมื่นสามพันเจ็ดสิบสี่ ค่ะ ตัวอย่างนะคะ จงหาผลลัพธ์ของ เก้าหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด ลบด้วย ห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า โดยใช้หลักการลบตรงหลักนะคะ แนวคิดนะคะ เราก็จะตั้งเลขให้หลักนะคะ ตรงกันในหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน แล้วก็หลักหมื่นนะคะ เราจะมาเริ่มการลบกันเลยนะคะ เจ็ด ลบด้วยเก้า เจ็ด มีค่าน้อยกว่าเก้า ดังนั้นนะคะ เราก็จะต้องใส่บาร์ลงไป ก็คือบาร์สอง ต่อไปนะคะ ห้า ลบเจ็ด ห้า มีค่าน้อยกว่าเจ็ด ดังนั้นก็จะเป็นบาร์สอง หก ลบเจ็ด หก ก็มีค่าน้อยกว่าเจ็ด ดังนั้นนะคะ ตัวนี้ก็เป็นบาร์หนึ่ง สอง ลบห้า สอง ก็มีค่าน้อยกว่าห้า ดังนั้นนะคะ ตรงนี้ก็เป็นบาร์สาม เก้า ก็ดึงลงมานะคะ ค่าที่ได้ตอนนี้นะคะ ก็คือ เก้า บาร์สาม บาร์หนึ่ง บาร์สอง บาร์สอง เราจะนำค่าที่ติดบาร์นี้นะคะ มาแปลงกลับให้เป็นเลขฐานสิบนะคะ ทีละตัวนะคะ เก้า บาร์สาม บาร์หนึ่ง บาร์สอง บาร์สอง แปลงตั้งแต่ตัวหลักหน่วยเลยนะคะ ทางขวาสุด บาร์สอง เราจะใช้หลักการทบสิบ เพราะฉะนั้นทบสิบของสองก็คือแปด นะคะ ตัวถัดไปทางซ้ายเราจะใช้การทบเก้า ดังนั้นทบเก้าของสองก็คือเจ็ดนะคะ ตัวถัดไปก็ใช้หลักการทบเก้าเหมือนเดิม ทบเก้าของหนึ่งก็คือแปด ทบเก้าของสามก็คือหก เก้าไม่ติดบาร์ใช่ไหมคะ แต่เก้าอยู่ติดกับตัวเลขที่ติดบาร์ ดังนั้นเก้าก็จะมีค่าลดลงหนึ่งก็คือแปดนะคะ ดังนั้นนะคะ เก้าหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด ลบด้วย ห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า ก็จะมีค่าเท่ากับ แปดหมื่นหกพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด ค่ะ ตัวอย่างถัดไปนะคะ จงหาผลลัพธ์ของ ห้าหมื่นหกพันสี่ร้อยสิบหก ลบด้วย สามหมื่นแปดพันสามร้อยสามสิบเก้า นะคะ โดยใช้หลักการลบตรงหลักนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เราก็ต้องนำตัวเลขนะคะ มาตั้งให้หลักตรงกันนะคะ ในหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน แล้วก็หลักหมื่นนะคะ อ่ะ เรามาเริ่มการลบกันเลยนะคะ หก ลบเก้า จะเห็นว่าตัวตั้งเนี่ยน้อยกว่าตัวลบ ดังนั้นนะคะ เราก็ต้องเติมบาร์ลงไป บาร์สามนะคะ หนึ่ง ลบสาม ตัวตั้งก็น้อยกว่าตัวลบเหมือนเดิมนะคะ ดังนั้นก็ใส่บาร์สอง สี่ลบสาม ตัวนี้ไม่มีปัญหานะคะ เพราะว่าตัวตั้งมากกว่าตัวลบนะคะ ดังนั้นตัวนี้ลบได้เลยนะคะ ก็คือหนึ่ง หกลบแปด ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบอีกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ เราก็เติมบาร์สองลงไป ห้าลบสาม ก็ได้สองนะคะ อ่า ตอนนี้นะคะ จาก ห้าหมื่นหกพันสี่ร้อยสิบหก ลบด้วย สามหมื่นแปดพันสามร้อยสามสิบเก้า นะคะ ก็จะได้ค่าออกมาเป็น สอง บาร์สอง หนึ่ง บาร์สอง แล้วก็สามนะคะ เราก็จะนำตัวนี้นะคะ มาแปลงกลับให้เป็นเลขฐานสิบ เริ่มจากตัวขวาสุดนะคะ บาร์สาม ก็จะใช้หลักการทบสิบ เพราะฉะนั้นทบสิบของสามก็คือเจ็ดนะคะ ตัวถัดไปเราจะใช้การทบเก้า เพราะฉะนั้นนะคะ ทบเก้าของสองก็คือเจ็ด หนึ่งไม่ติดบาร์แต่อยู่ติดกับตัวเลขทางขวาที่ติดบาร์ดังนั้นค่าของหนึ่งนะคะ ก็จะลดลงกลายเป็นศูนย์ ต่อไปนะคะ สองก็จะต้องไปเริ่มที่การทบสิบใหม่ ดังนั้นทบสิบของสองนะคะ ก็คือแปด เลขสองอยู่ติดกับตัวเลขที่ติดบาร์ทางขวานะคะ ก็จะมีค่าลดลงหนึ่งกลายเป็นหนึ่งนะคะ ดังนั้นนะคะ ห้าหมื่นหกพันสี่ร้อยสิบหก ลบด้วย สามหมื่นแปดพันสามร้อยสามสิบเก้า ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดสิบเจ็ด นะคะ ตัวอย่างถัดไปนะคะ ก็จะเป็นการหาเลขที่มีหลักมากขึ้นนะคะ จงหาผลลัพธ์ของ สี่ล้านแปดแสนห้าหมื่นสองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ลบด้วย สี่ล้านหกแสนเจ็ดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ โดยการลบตรงหลัก เหมือนเดิมนะคะ แนวคิดเราก็จะต้องนำตัวเลขทั้งสองจำนวนนะคะ มาตั้งให้หลักตรงกันนะคะ อ่า ตั้งตรงแล้วนะคะ เราก็ทำการลบได้เลยนะคะ เจ็ดลบเก้า ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบนะคะ คำตอบจะติดบาร์นะคะ บาร์สอง หกลบเก้า ตัวตั้งก็น้อยกว่าตัวลบเหมือนเดิมนะคะ ใส่บาร์สาม ต่อไปนะคะ สามลบหนึ่ง ตัวนี้ไม่มีปัญหานะคะ ลบกันได้เลย ใส่สอง ต่อไปนะคะ สองลบห้า ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบนะคะ ใส่บาร์สาม ถัดไปนะคะ ห้าลบเจ็ด ตัวนี้ก็ใส่บาร์สอง แปดลบหกนะคะ ตัวนี้ลบกันได้เลย ได้สอง สี่ลบสี่ก็ได้ศูนย์นะคะ ดังนั้นนะคะ แปดล้านสี่ โทษค่ะ ดังนั้นนะคะ สี่ล้านแปดแสนห้าหมื่นสองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ลบด้วย สี่ล้านหกแสนเจ็ดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ ก็จะได้ ศูนย์ สอง บาสอง บาสาม สอง บาสาม บาสอง นะคะ นำตัวเลขที่ได้มาแปลงกลับเป็นเลขฐานสิบนะคะ เริ่มในหลักขวาสุดเลยนะคะ บาร์สอง เราจะใช้หลักการทบสิบ ดังนั้นทบสิบของสองนะคะ ก็คือแปด ตัวถัดไปนะคะ จะใช้ทบเก้า ดังนั้นทบเก้าของสามนะคะ ก็คือหก สองไม่ติดบาร์ แต่ทางขวาของสองนะคะ มีตัวเลขที่ติดบาร์อยู่ ดังนั้นค่าของสองจะลดลงนะคะ ก็กลายเป็นหนึ่ง ต่อไปนะคะ สาม ติดบาร์ เราจะเริ่มทำการทบสิบใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นทบสิบของสามก็คือเจ็ดนะคะ สองก็จะใช้หลักการทบเก้า ดังนั้นทบเก้าของสองนะคะ ก็คือเจ็ด สองอยู่ติดกับตัวเลขที่ติดบาร์นะคะ ดังนั้นค่าของสองก็จะลดลงหนึ่งนะคะ กลายเป็นหนึ่ง ตัวหน้าเป็นศูนย์ก็ไม่ได้มีค่าอะไรนะคะ ดังนั้นนะคะ ข้อนี้ สี่ล้านแปดแสนห้าหมื่นสองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ลบด้วย สี่ล้านหกแสนเจ็ดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คำตอบที่ได้นะคะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด ค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการลบจำนวนที่มากกว่าสองจำนวนขึ้นไปนะคะ วิธีนี้ก็จะใช้ได้เช่นเดียวกันนะคะ เช่นตัวอย่างนี้นะคะ หกหมื่นแปดพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ลบด้วย หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยหกสิบสอง ลบด้วย ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม โดยใช้หลักการลบแบบตรงหลักนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ไม่ว่าจะมีสองจำนวนหรือสามจำนวนนะคะ เราก็จะตั้งให้หลักตรงกันนะคะ หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน แล้วก็หลักหมื่นนะคะ ตั้งให้ตรงกันนะคะ เราก็จะมาเริ่มทำการลบนะคะ เหมือนเดิมค่ะ หนึ่ง ลบสอง ติดไว้บาร์หนึ่ง ถูกไหมคะ บาร์หนึ่งมาลบออกอีกสาม ก็กลายเป็นบาร์สี่ ต่อไปนะคะ สอง ลบหก ก็ติดไว้บาร์สี่ บาร์สี่ลบอีกห้า ก็กลายเป็นบาร์เก้านะคะ ถัดไปนะคะ เก้า ลบเก้า ได้ศูนย์ ศูนย์ ลบกับเจ็ด ก็เป็นบาร์เจ็ดนะคะ ต่อไป แปด ลบ สี่ ได้ สี่ สี่ ลบออก ห้า ก็เหลือบาร์หนึ่ง นะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ หก ลบ หนึ่ง ได้ ห้า ทั้งสามจำนวนนี้นะคะ ลบกันออกมาได้ ห้า บาร์หนึ่ง บาร์เจ็ด บาร์เก้า แล้วก็บาร์สี่นะคะ นำตัวเลขที่ได้นะคะ ที่ติดบาร์มาแปลงให้เป็นเลขฐานสิบค่ะ เริ่มจากตัวเลขทางขวาสุดนะคะ บาร์สี่จะใช้หลักการทบสิบ ดังนั้นนะคะ ทบสิบของสี่ก็คือหก ถัดมานะคะ จะใช้การทบเก้า ทบเก้าของเก้าก็คือศูนย์ ต่อมานะคะ ทบเก้าของเจ็ดก็คือสอง ทบเก้าของหนึ่งก็คือแปด ห้าไม่ได้ติดบาร์นะคะ แต่ว่าทางขวาของห้ามีเลขที่ติดบาร์อยู่ ดังนั้นค่าของห้าก็จะลดลงหนึ่งนะคะ เหลือสี่ ดังนั้นนะคะ ข้อนี้ หกหมื่นแปดพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ลบด้วย หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยหกสิบสอง ลบด้วย ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม นะคะ คำตอบที่ได้ก็คือ สี่หมื่นแปดพันสองร้อยหก ค่ะ ค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ ก็จะขอนำเสนอ การลบแบบตรงหลักนะคะ ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ